ขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องขอบคุณทุกท่านจริงๆ ขอบคุณที่ทำให้ผมเข้าไปนั่งในหัวใจของท่าน ในตับไตของท่านในลำไส้ใหญ่ของท่านขอบคุณจริงๆจากใจเลยครับว่า ท่านไม่ดูแลร่างกายกันเลย มันจะได้
Get out ออกไป เราไม่เอานาย ไอ้มะเร็งร้าย ออกไป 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 ไป Get out ออกไป Get out ไปเลยไปไปไกล Get out ออกไป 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 Get out ออกไป
การรับประทานผักและผลไม้สีเหลือง สีส้ม ซึ่งมีสารแอนตี้ออกซิแดนต์เป็นประจำ ช่วยต่อต้านการเกิดอนุมูลอิสระ สาเหตุของการเกิดโรคมะเร็งชนิดต่างๆได้นะครับ
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิต ปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
ที่ร่อนพลอยยังคึกคักหลังข่าวแพร่สะพัดได้พลอยขายหลายหมื่น ด้านกำนันตำบลหนองบอนบอกสร้างรายได้ ให้ชาวบ้านส่วนอุตสาหกรรมจังหวัดตราดบอกไม่คุม ขณะรองผู้ว่าตราดบอกเริ่มนำช้างป่าไล่ช้างบ้าน สิบสี่ ตุลาคมนี้ หลังพบขวานช้าง และสารธรรมวันอาทิตย์กับพระศักดาสุนทโร ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี ดอทคอม ที่ร่อนพลอยยังคึกคักหลังข่าวแพร่สะพัดได้พลอยหลายหมื่นบาท หลังข่าวการพบแร่พลอยที่คลองหนองบอนที่ชาวบ้านหนองบอนออกไปร่อนพลอยแล้วพบพร้อมนำไปขายตามข่าวที่ได้เสนอไปแล้วนั้น เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่บ้านหนองบอนหน้าโรงเรียนหนองบอนวิทยาคม ตำบลหนองบอน อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราดปรากฏว่า ตั้งแต่เช้ามีรถยนต์รถจักรยานยนต์มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คัน จอดอยู่ปากทางเข้าสถานที่ร่อนพลอย ขณะที่นักแสวงโชคได้นำอุปกรณ์มาร่อนพลอย ตามปกติทุกวัน แต่วันนี้ยังมีจำนวนมากเพิ่มขึ้น ที่ต่างขมักเขม้นในการขุดดินใส่ถังแล้วนำไปใส่ตะแกรงก่อนร่อนกับน้ำที่ไหลมาเพื่อให้เศษดินออกไปเหลือแต่ก้อนหินขนาดต่างๆ จากนั้นใช้มือเกลี่ยหินไปมา แยกออกพร้อมสังเกตว่าในตะแกรงพบหินสีหรือเศษพลอยหรือไม่ท่ามกลางชาวบ้านหนองบอนจำนวนมากและตำบลใกล้เคียงเดินทางมาซึ่งมีผู้เดินทางหน้าใหม่เข้ามาสมทบจำนวนหนึ่ง อย่างไรก็ตามเป็นที่น่าสังเกตว่าวันนี้จะพบพ่อค้าพลอยต่างถิ่นเดินทางเข้ามาสังเกตการณ์มากกว่าสิบคนและเข้ามาติดต่อซื้อพลอยจากชาวบ้านที่ร่อนหาพลอยอยู่ซึ่งชาวบ้านหลายคนได้นำพลอยที่นำมาขายและเจรจาต่อรอง บางรายก็ซื้อบางรายก็ไม่ซื้อแต่ส่วนใหญ่ชาวบ้านจะยังไม่ขายแต่จะสะสมไว้เพื่อขายมากกว่า นอกจากนั้นนายทรงวุฒิโชติมาอุตสาหกรรมจังหวัดตราดนายพงษ์อมรคชศิราหัวหน้างานป่าไม้สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดตราด และเจ้าหน้าที่เดินทางสังเกตการร่อนพลอยครั้งนี้หลังจากข่าวได้แพร่ออกไป กำนันตำบลหนองบอนบอกสร้างรายได้ชาวบ้านส่วนอุตสาหกรรมจังหวัดตราดบอกไม่คุ้ม ด้านนางสาวจิราพรสนอสุทธิพันธ์กำนันตำบลหนองบอนที่เดินทางมาสังเกตการการร่อนพลอยในครั้งนี้กล่าวว่าการร่อนพลอยชาวบ้านทำมานานกว่าหนึ่งเดือนซึ่งก่อนหน้านั้นเป็นเพียงงานอดิเรกของชาวบ้านกลุ่มหนึ่งที่ต้องการหารายได้พิเศษหลังจากทำงานประจำแต่เมื่อไม่นานมีชาวบ้านคนหนึ่งพบพลอยแดงมีขนาด สองถึงสาม กะรัตและนำไปขายรวมถึงขายได้หลาย แสนบาทนั้นทำให้ข่าวแพร่สะพัดออกไปและเริ่มมีชาวบ้านหนองบอนเข้าไปร่อนพลอยเพิ่มมากขึ้นรวมถึงพบว่าหลายรายก็ได้นำพลอยไปขาย จนวันนี้ผู้มาร่อนหาพลอยไม่ได้มีแต่ชาวหนองบอนแล้วแต่มาจากหลายพื้นที่ในจังหวัดตราดขณะเดียวกันยังมีพ่อค้าเดินทางเข้ามารับซื้อในพื้นที่อีกด้วย
เป็นกำนันตำบลหนองบอนนะคะ ก็ดีใจมากเลย เพราะว่าตอนนี้ยางราคาถูก ผลไม้ไม่ได้ผลเลยปีที่ผ่านมา อันนี้ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ให้ชาวบ้านเนี่ยได้มีความหวัง อย่างน้อยๆมันก็จะได้มีอาชีพเพิ่มขึ้นมาแล้วก็มีรายได้อะค่ะ อย่างน้อยๆมันก็จะมองเห็นว่าเออเนี่ยทำตรงนี้แล้วมันก็จะมีรายได้ดีกว่าไปทำอย่างอื่นนะคะ เพราะตอนนี้ช้างก็กวน ผลไม้ก็ถูกยางก็ ถูกไม่มีอะไรเลย มีตรงจุดนี้แหละค่ะที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาก็ดีใจอะค่ะที่เป็นอย่างนี้
ได้ได้เห็นชาวบ้านเขามีรายได้เอ่อบ้างไหมแล้วก็ที่เขา
มีค่ะบางมีแต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะอะไรนะคะ เพราะตอนนี้มันเป็นเพียงแค่เริ่มต้นนะคะ คนได้มาเป็นเม็ดพันเม็ดหมื่น ตอนนี้ก็ขยับไปเป็นหลักแสนแล้วค่ะ แล้วเมื่อเร็วๆเมื่อเมื่อสักครู่นี้ก็ได้ข่าวมาว่ามี ได้เม็ดใหญ่กำลังให้เช็คดูว่ามันใช่ไหมค่ะ อันนี้ก็ดีใจอะค่ะ เศรษฐกิจก็จะได้ดีขึ้นจากคนหนองบอน จากเนี้ยก็เริ่มจะแย่แล้ว ตอนนี้ก็เหมือนกัน มาช่วยอีกทางหนึ่งค่ะ
ทีนี้ถ้ามันบูมขึ้นมาเอาข่าวออกไปวันนี้ข่าวออกไปเรื่อยๆแล้วจะเกิดปัญหาในเรื่องการแบบแบบตื่นทองอะตื่นพลอยอะไรมั้งนะ
อ๋อค่ะอันนี้เราก็เอ่อ นายอำเภอบ่อไร่นะคะนายอลงกรณ์แอครัตน์นะคะก็ประชุมเมื่อสักครู่นี้ค่ะว่าเออเราต้องมีมาตรการป้องกันไว้ก่อนหนึ่งคือให้ทางตำรวจแล้วก็ทหารเนี่ยมาช่วยดูแลว่าเอออย่าให้มีเรื่องมีราวทะเลาะกันแต่ตอนนี้คือมันจะเป็นเพียงแค่คนในพื้นที่ก็คือคุยกันรู้เรื่องอยู่แล้วแต่เออก็จะมีคนบ่อไร่มาจำแจมนิดนึงก็คนก็เป็นคนทำพลอยเก่าก็รู้หน้ารู้ตากันอยู่ว่าคือใครอะไรยังไงก็คิดว่า น่าจะควบคุมได้ค่ะ
ส่วนนายทรงวุฒิกล่าวว่าได้รับแจ้งว่ามีข่าว ซึ่งการขุดหาแร่หรือร่อนแร่เป็นเรื่องที่ต้องขออนุญาต แต่เมื่อมาก็ไม่พบสิ่งที่ต้องกังวล เพราะเป็นการร่อนแร่ของชาวบ้านตามปกติเท่านั้น ไม่มีการใช้เครื่องมือ ซึ่งเครื่องมือที่ใช้พบว่าเป็นเพียงเครื่องมือชาวบ้านธรรมดา อย่างไรก็ตามหากชาวบ้านไม่ทำลายพื้นที่สาธารณะและที่ดินของเอกชนก็จะไม่ใช่เรื่องที่จะควบคุม และคาดว่าชาวบ้านจะตื่นพลอยได้ในระยะไม่นาน หากไม่พบก็จะยุติไปเอง รองผู้ว่าตราดบอกเริ่มนำช้างบ้านไล่ช้างป่า สิบสี่ ตุลาคม หลังพบควานช้างที่วัดหนองแฟบ ตำบลช้างทูน อำเภอบ่อไร่ นายพยัคฆพันธ์โพแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด พร้อมด้วยนายอรงกรแอครัตน์ นายอำเภอบ่อไร่ ได้ลงตรวจสอบความพร้อมในการดำเนินการแก้ไขปัญหาช้างป่าในพื้นที่ตำบลช้างทูน อำเภอบ่อไร่ และตำบลสตอ อำเภอเขาสมิง นายพยัคฆพันธ์กล่าวว่าตามที่ ช้างป่าได้บุกรุกพื้นที่เกษตรกรรมของประชาชนทั้งในตำบลสตอ อำเภอเขาสมิง และตำบลช้างทูน อำเภอบ่อไร่ โดยเฉพาะการทำลายพืชไร่พืชสวนของเกษตรกร และทำร้ายพระสงฆ์จนมรณภาพ ทางจังหวัดจึงเร่งแก้ไขปัญหาดังกล่าวโดยความร่วมมือของโครงการวิจัยและอนุรักษ์ช้างป่า มูลนิธิพลเอกชาติชายชุนหวัน เพื่อผลักดันช้างป่าในที่อยู่ในเขตป่าอนุรักษ์ที่ติดต่อกับพื้นที่เกษตรกรรม ในตำบลช้างทูนประมาณ สี่ ตัว ซึ่งการดำเนินการผลักดันช้างป่าจะต้องได้รับอนุญาตจากอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ในฐานะผู้ดูแลตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ก่อน ทางจังหวัดจึงขอประสานความร่วมมือในเรื่องนี้ สำหรับการดำเนินการ ช้างบ้านไล่ช้างป่าในครั้งนี้ สืบเนื่องจากปัจจุบันประชาชนในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อน ไม่กล้าออกมาหากิน โดยใช้ช้างบ้านผลักดันช้างป่า ซึ่งอาจจะคล้องช้างป่าเคลื่อนย้ายไปยังเขาตะกรุบ ที่ทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้เตรียมไว้ เป็นที่อยู่ของช้างและบ้านช้าง ทั้งนี้จะมีการประกอบพิธีเบิกไพร่ที่วัดหนองแฟบ ในช่วงเช้าวันที่ สิบสี่ และในวันที่ สิบห้า ตุลาคม
ขอเจริญพรท่านสาธุชนผู้ชมรายการทุกท่าน วันนี้เรามองเห็นองค์พระซึ่งมีจำนวนมาก เรียกว่าวัดนี้มีพระค่อนข้างเยอะทีเดียว พระถ้าเราจะพูดถึงที่เป็นตัวบุคคลเป็นศาสนาบุคคล ในยุคนี้สมัยนี้ก็มีการบวชในช่วงระยะสั้นๆกันมากทีเดียว เป็นพระนักศึกษา ที่ เป็นพระนิสิตของมหาวิทยาลัยต่างๆ แล้วก็มาบวชในช่วงปิดเทอมบ้าง บวชหลังจากที่เรียนจบแล้วเพื่อรอที่จะไปทำงานบ้าง ดังนั้นในแต่ละวัดจึงหาพระที่มีจำนวนมากๆหายาก แต่ถ้าพระที่เป็นปูนปั้นก็คงจะพอมี อย่างที่เห็นอยู่เบื้องหลังนี้ วัดนี้เป็นวัดปากคลองวัดปากคลอง นะซึ่งอยู่ที่ประเทศกัมพูชา สัปดาห์ที่แล้วอาตมาก็ได้พูดถึงเรื่องของ ประชาคมอาเซียนที่กำลังจะเปิดและเราจะต้องเจออะไรบ้าง วันนี้ก็คงจะพูดถึงเรื่องของพระ ว่าเมื่อสังคมของพระกำลังเปลี่ยนแปลงศาสนาบุคคลน้อยลง คำว่าน้อยลงคือมีจำนวนที่น้อยลง แล้วก็มีจำนวนวันที่บวช น้อยลง เมื่อมีจำนวนจำนวนวันที่บวชน้อยลง มีจำนวนคนที่บวชน้อยลง เราไม่ทราบว่าคุณภาพของคนที่บวชน้อยลงตามไปด้วยหรือเปล่า ดังนั้น การที่จะบอกว่าการที่เราจะอยู่ในสังคมซึ่งมีองค์กรหลักๆคือสงฆ์ สงฆ์จำเป็นที่จะต้อง มีสถานภาพของความชัดเจน สถานภาพของความชัดเจนก็คือ การอยู่ในศีลอยู่ในธรรมการอยู่ในวินัยที่ชัดเจน แต่เรื่องของศีลไม่มีใครไปกำกับ และไม่มีใครสามารถที่จะ ทราบได้ว่าองค์ไหนที่มีศีลครบไม่ครบศีลดีไม่ดีไม่มีใครทราบ เพราะเรื่องของศีลเป็นเรื่องของความละอายแก่ใจ ถ้าพระไม่มีความละอายแก่ใจก็ยากที่จะเป็นพระที่มีศีลดี แต่เรื่องของศีลเป็นเรื่องของความละอายแก่ใจทั้งสิ้น ถ้ามีความละอายแก่ใจที่ดี ศีลของพระก็จะสมบูรณ์บริบูรณ์ วันนี้ถ้าจะบอกว่า ชั่วช่างชีดีช่างสงฆ์ จะกล่าวเช่นนั้นไม่ได้ ในองค์กรหลักคือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา เมื่อภิกษุณีภิกษุ อุบาสกอุบาสิกาเราเหลือเพียงแค่ภิกษุ อุบาสกอุบาสิกา เมื่ออุบาสกอุบาสิกาไม่มีอำนาจในการตรวจสอบพฤติกรรมของสงฆ์ ไม่มีอำนาจในการที่จะ ให้กำลังใจและตักเตือน ถ้าสงฆ์กระทำผิด องค์กรของเราก็ไม่มีทางอยู่ได้แน่นอนท่านทั้งหลาย ฉะนั้นคำที่ว่าชั่วช่างชีดีช่างสงฆ์ท่านจะเสียก็เรื่องของท่านอย่าไปยุ่งกับท่านท่านจะเสียก็เรื่องของท่าน นะตกนรกก็ตกกับท่านเองอย่างนี้ไม่ถูกรอให้คนที่ทำผิดแล้วตกนรกเมื่อไรจะตกท่าน แต่ถ้าคนที่ทำผิด จะทำให้ศาสนาเสื่อมลงอีกมากทีเดียว ฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านช่วยเป็นปากเป็นเสียงและสร้างพระจริงๆสร้างพระที่เป็นองค์องค์ โดยการสร้างสงฆ์ที่เป็นพระสงฆ์ การสร้างพระที่อยู่ภายนอก ก็มีความสำคัญ แต่ไม่ได้สำคัญมากเท่ากับพระสงฆ์ที่จะบริหารกิจการพระพุทธศาสนาสืบต่อไป ขอเจริญพร
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทางเจ็ดวันอนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราดโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัยโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
เปิดยิ่งใหญ่โกลบอลเฮาส์สาขาตราด ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้าน รูปแบบใหม่ทันสมัยที่สุด ฉลองเปิดสาขา Grand Opening Day ยี่สิบแปด กันยายนนี้ เพลิดเพลินกับเกมโชว์สุดมัน และโยกกันสะใจกับมินิคอนเสิร์ต สามซุปเปอร์สตาร์ฮั่นฮัทอาเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาว พร้อมชมโชว์อาบน้ำจากสาวสวยสุดเซ็กซี่ วงดนตรีสุดมัน และกิจกรรมดีๆจาก เอ็ม ซี สาวสวย พิเศษสุดๆ โปรโมชั่นช็อปครบแลกซื้อ หนึ่ง บาท การประมูลสินค้าราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบเอ็ด บาท พบกันแน่นอน Global House ตราด ถนนสุขุมวิทข้างสถานีไฟฟ้าแรงสูงจังหวัดตราด Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ
โรงเรียนบ้านท่าเรือจ้างเป็นเจ้าภาพจัดค่ายเยาวชนอาเซียนสัมพันธ์ครั้งที่สองเป็นโครงการที่ห้าของศูนย์อาเซียนศึกษา ที่ศาลาแปดเหลี่ยม ศูนย์ราชการุณสภากาชาดไทยบ้านเขาล้านตำบลไม้รูดอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด นายธนชัย แถพรรัตน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราดเป็นประธานเปิดค่ายเยาวชนอาเซียนสัมพันธ์ครั้งที่สองที่จัดขึ้นโดยโรงเรียนบ้านท่าเรือจ้าง และมีโรงเรียนระดับประถมศึกษาเข้าร่วมจำนวน ยี่สิบแปด โรงเรียน นายคราวุฒิ หงส์วิเศษ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าเรือจ้างกล่าวรายงานถึงการจัดโครงการนี้ว่า จากการที่โรงเรียนบ้านท่าเรือจ้างได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนต้นแบบศูนย์อาเซียนศึกษาในโครงการพัฒนาสู่ประชาคมอาเซียนเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับประชาคมอาเซียน สำหรับนักเรียนครูและประชาชนซึ่งมีหน้าที่จัดหาและพัฒนาสื่อเกี่ยวกับประชาคมอาเซียนพัฒนาบุคลากรทางการศึกษาจัดกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ให้แก่สถานศึกษาเพื่อเป็นเครือข่ายและพัฒนาต่อไปซึ่งทางโรงเรียนดำเนินการมาแล้วสี่โครงการคือโครงการจัดตั้งต้นแบบศูนย์อาเซียนศึกษาระดับจังหวัดณโรงเรียนบ้านท่าเรือจ้าง โครงการพัฒนาบุคลากรอาเซียนศึกษา โครงการค่ายอาเซียนสัมพันธ์ครั้งที่หนึ่งโครงการพหุวัฒนธรรมไทยกัมพูชาโดยการจัดกิจกรรมค่ายเยาวชนอาเซียนสัมพันธ์ครั้งนี้ เป็นโครงการที่ห้าเพื่อต้องการให้นักเรียนได้รู้แลกเปลี่ยนโลกอาเซียนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในมุมมองของอาเซียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และการปรับตัวการอยู่ร่วมกันของสังคมอาเซียน สำหรับการจัดค่ายเยาวชนในครั้งนี้จัดขึ้นสองวันคือ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ตุลาคมโดยมีคณะวิทยากรจาก สถาบันอุดมศึกษาเช่นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล มหาวิทยาลัยบูรพา มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ และมหาวิทยาลัยสยาม ประเมินผลตราด เอฟ ซี บุกบ้านยาสูบศุลกากร เอฟ ซี ต้องมีแต้มกลับบ้าน ยาสูบศุลกากร เอฟ ซี ทีมอันดับที่สิบจะพบกับตราด เอฟ ซี ทีมอันดับที่สิบสาม ที่สนามกีฬากรมศุลกากร ซอยลาดกระบัง ห้าสิบสี่ เวลา สิบแปดนาฬิกา ซึ่งไทยลีกออนไลน์ได้ประเมินความพร้อมของทั้งสองทีมดังนี้ เจ้าถิ่นยาสูบศุลกากร เอฟ ซี ผลงานนัดล่าสุดบุกเอาชนะนครปฐมยูไนเต็ด หนึ่งประตูต่อศูนย์ ทำให้สถานการณ์อยู่รอดค่อนข้างปลอดภัย แม้จะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ตาม เช็คผลงานภาพรวม ห้า เกมหลังสุด ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สอง ส่วนสภาพทีมจะไม่มีอนุสรณ์เอี่ยมภาษี แบ็คขวาตัวเก่งที่ติดโทษแบนคนเดียว ด้านทีมเยือนตราด เอฟ ซี โชว์ฟอร์มเก่งด้วยการเปิดบ้านไล่ถล่มกระบี่ เอฟ ซี สี่ ประตูต่อหนึ่ง ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ สิบสาม ดูดีและมีการลุ้นอยู่รอดมากขึ้น เกมนี้บุกเยือนถิ่นราชสีห์คลองเตย คงเน้นกับ สาม แต้มเต็ม สภาพทีมมีเพียงธินกรอสุรินทร์ที่ติดโทษแบนเป็น เกมสุดท้าย ส่วนผลงานนัดหลังสุด ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ซึ่งตามสถานะแล้วฟอร์มดีทั้งคู่แต่เชื่อใจตราด เอฟ ซี จะเก็บอย่างน้อยหนึ่งแต้มกลับบ้าน
ประตูที่สามให้ทีมตราด เอฟ ซี
พยากรณ์อากาศประจำวันภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร
บุฟเฟ่โรงเบียร์ตะวันออก สดสะอาด อร่อย ราคาประหยัด เปิดบริการตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สี่ แปด แปด และ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า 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 ศูนย์ ห้า สอง